ลงเรือน้อยลอยวน มาถึงกรุงธนก็ขายหอย มีทั้งหอยเล็กและหอยน้อย
โอเคนะครับทุกคนก็นะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาสุ่มเว็บ Banana FF นะครับผมนะก็จะเป็นโปรโมชั่นเติมเงินคูณ2นะครับเฉพาะยอดเติมแบบ300แบบขึ้นไปนะครับก็ได้รับแบบเติมเงินคูณ3นะครับทุกคนโอเคนะครับเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมมีงบอยู่600เครดิตนะครับแล้วก็ในการเขาเรียกว่าเข้าเว็บนะครับทุกคนก็เขาให้สมัครแบบสมัครสมาชิกทั่วไปนะครับตอนนี้เฟซเหมือนว่ามันจะเข้าไปแล้วหน้าแบบขาวๆมันน่าจะบั๊กอะแล้วก็มีอันเนี้ยยินดีด้วยยอดเงิน500ถ้าคุณมียอดเงิน500บาทคุณจะได้รับของแรอันนี้เป็นนิยามเขาที่เขาบอกนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Banana FF เดี๋ยวเรามาลองกันในคลิปวิดีโอนี้ผมจะสุ่มเป็นบุฟเฟ่เพชรนะครับรุ่นรับ 50,000 เพชรอันนี้ก็ มีจริงหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับเพราะว่ามีสุ่มท่าปักธง ID คนรวยนะครับ ID skin rare มหากาพย์ความ rare บุฟเฟ่เพชรฟรีไฟนะครับแล้วก็สุ่มโค้ด ID 50% เลยนะครับทุกคนโอเคนะครับแล้วก็ ก็ครั้งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสุ่มสุ่มของรางวัลฟรีไฟอันนี้ฟีฟ่าเฮ้ยไม่ใช่ละก็จะเริ่มนะครับครั้งละ25เครดิตนะครับเดี๋ยวเราลองกันเลยครั้งแรกนะครับไป let's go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  เฮ้ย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  ฮะ68เพชรเลยเหรออันนี้ก็งงเหมือนกันนะ อันนี้ก็งงก็เกมเมอร์มันงงอ่ะโอเคนะครับครั้งที่2เราจะลองกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมนะเดี๋ยวเราลองกันเลยนะครับครั้งที่2นะครับอันนี้ก็เป็นแบบเว็บแบบเปิดใหม่นะครับหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่ามาลองสุ่มให้ลองดูนะครับครั้งละ25ครั้งต่อไปก็50เครดิตเลยนะครับครั้งนี้ ปึ๊บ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 เฮ้เฮ้ เฮ้ย10,000เพชร อันนี้ฝันไปหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ยเวอร์เกิน10,000เพชรอ่ะ เกินไปหรือเปล่าเดี๋ยวเราลองตัดเข้าไปที่เข้าเกมเลยนะครับเดี๋ยวผมทักแฟนเพจ Facebook ไปนะครับแล้วก็ตัดให้เข้าเกมเลยนะครับคนดู เฮ้ยทุกคนเพชรผม คือเข้าอัตโนมัติเลยแบบหมื่นกว่าเพชรเลยอ่ะคือเกินไปหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะครับก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับคนดูก็ไปดูใต้ลิงก์คลิปนี้เลยนะครับผมนะไปเจอกันเลย ไปละ โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกๆท่านกันด้วยเลยนะครับ ก็ในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมีส่วนหน้านะครับตู้ Evo XM8 อันนี้เหมือนว่าจะเป็น เขาเรียกว่าเป็นอัพ skin ปืนเป็นเลเวล7เลยนะครับอันนี้ก็ มาวันที่7ถึงวันที่5กันยาเลยนะครับ September เดือนอะไรนะใช่เหรอไม่ใช่กันยาสิเป็นเดือน September กันยานั่นแหละนะครับน่าจะกันยานะครับอันนี้ก็จะเป็นตู้ Evo XM8 นะครับอันนี้ก็จะเป็นที่เขาสามารถเอาไปอัพเลเวล7เนี่ยเลเวล1มันจะแบบเหมือนสกาเลยอะเลเวล7แบบนี่ อันนี้เป็น XM8 นะครับ stat เขาคือเดี๋ยวรีเกมสักครู่นะครับทุกคน รีเกม ไม่ต้องรีดีกว่าทุกคน เอาเป็นว่ามันดีแล้วกันนะครับ damage 2แล้วก็ rate of fire อันนี้น่าจะเป็น เดี๋ยวมาแปลหน่อยผมก็ไม่รู้เหมือนกัน rate อะไร rate of fire เหรอ rate of fire อ๋อ rate of fire คืออัตราการยิงทุกคน damage บวกอัตราการยิง reload ลดนะครับ อันนี้ reload ลด1นะครับ แล้วก็ความเร็วอัตราการยิง1แล้วก็ damage บวก2เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันเลยนะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยแล้วกันนะครับ เอานี้ออกนะครับเป็นสูตรนะอันนี้สูตรลับเลยนะครับ นี่ออกปะ ปึ๊บ ครั้งแรก9เพชรเดี๋ยวผมจะ จดในเครื่องคิดเลขก่อนละกันนะครับ ว่าจะใช้ตู้เนี้ยเหมาหมดเท่าไหร่ผมจะมารีวิวให้ตู้นี้เหมาหมดเท่าไหร่ ก็สำหรับใครที่อยากจะรู้ก็ฝากแชร์คลิปนี้ไปให้ดู ต่างๆนะครับลงพวก TikTok อะไรเงี้ยฝากช่องผมอะไรก็ได้นะครับอ่ะกดเลย thank you teacher เฮ้ยไม่ใช่แล้วไปเลยจึ๊ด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  เอ้ยทุกคน9เพชรแรก บอร์ดนะครับเป็นสลับบอร์ดสกายบอร์ดนะครับ Destiny Guardian นะครับก็จะประมาณนี้เลย9เพชรถือว่าคุ้มมาก29เพชรนะครับ เฮ้ยได้ร่มว่ะ เฮ้ยร่มนี้สวยอยู่อ่ะทุกคน49เพชร ปึ๊บปึ๊บโอ้โหกล่องปริศนาฟ้าแลบนะครับ แล้วก็99เพชรเหรอไป อุ้ย ออกให้ผมหน่อยเถอะเซียม ถ้ามันออกนะมันจะดีมากๆเลยแหละตอนนี้เราหมดไป385เพชรแล้วนะครับ อุ้ยมีแล้ว อย่างนี้ ขอร้องละ DM อุ้ยมันคือกระเป๋าใช่ไหม ที่อยู่นะอุ้ยของแรด้วยทุกคนเป็นสีแดง แรนะครับของแรใส่พิหารแต่น่าจะกลับมาแหละอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ399ตอนนี้ก็หมดไป1,083เพชรแล้วนะครับ ผมไม่รู้นะว่าจะล็อกทำเพื่อ ออกให้ก็ไม่ออกให้ อันท้ายแล้วแน่499ปึ๊บ ปึ้ง Destiny Guardian นะครับก็จะเป็นสำหรับสกินปืน M8 เลยนะครับอันนี้กิจกรรมนี้หมดไป 1,582 เพชรนะครับ ประมาณนี้เลยทุกคน ก็จะได้มาแบบประมาณนี้แล้วก็สวมใส่แบบเท่ๆประมาณนี้เลยนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากเท่ๆอย่างนี้นะครับก็ กดไลค์กันก่อนเลยนะครับอย่างแรกกดไลค์กันเลยนะฮะ สุดจริงๆนะฮะ เวล7นี่เวล7ถือ อุ้ย เฟี้ยวเกิน เดี๋ยวเราไปลองอัพดูว่าเราจะได้อัพเท่าไหร่นะครับ อัพดีแบบว่าคนดู เปลืองตังค์อ่ะ โห203เพชรตาย ขี้เกียจอัพคนดูถ้าอัพก็ประมาณ 12,000 นะครับเดี๋ยวผมถ้า MP40 มาเนี่ยเดี๋ยวผมอัพเลยนะครับเพราะว่า ผมซื้อโทเค็นอะรอไปแล้วนะครับอันนี้ถ้า MP นะครับ อันนี้มีหมื่นหมดแล้วแต่ถ้าเนี้ยอัพเกรดอะ เท่มากนะครับ โอ้โห สุดจัดนะ สุดจริงๆเหลือจะเชื่อ นะครับประมาณนี้เลยละกัน โอเคครับแล้วก็สำหรับใครที่ชอบใจคลิปนี้ฝากคนละไลค์ฝากคนละแชร์แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ